สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง Brunhild ผู้ฆ่ามังกร เป็นของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์เรื่องนี้เล่มเดียวจบนะครับผมสำหรับเล่มปกติเนี่ยมันจะมีราคาอยู่ที่ 285 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเล่มพิเศษที่ผมมีนะ มันจะแถมเรื่องสั้นอยู่เล่มหนึ่งนะครับผมมันจะมีเรื่องสั้นอยู่ประมาณ 3 ตอนนะ แต่ราคามันเนี่ยจะอยู่ที่ 465 บาทนะครับผมสำหรับเรื่อง Brunhild ผู้ฆ่ามังกรนะ มันจะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่มีชื่อว่า Brunhild ตัวของเธอโดนโจรลักพาตัวมาที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเกาะที่มีมังกรอยู่ เกาะที่มีมังกรอยู่เนี่ยจะเรียกกันว่าอีเดน แล้วมังกรก็ได้ฆ่าพวกโจรสลัดที่เข้ามาบุกรุก แต่ในเวลานั้นเองมันก็จะมีอาวุธของคนนะครับที่เป็นพวกปืนในพวกนี้มันทำให้มังกรได้รับบาดเจ็บ แล้วเลือดหยดหนึ่งของมังกรเนี่ยมันร่วงลงไปยังเด็กสาวที่ชื่อ Brunhild มันก็เลยทำให้มังกรตอนแรกคิดว่าตัวของ Brunhild เนี่ยน่าจะเสียชีวิต แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือ พอตัวของ Brunhild รอดชีวิตปุ๊บ มันก็เลยทำให้ตัวของมังกรที่คิดว่าตัว Brunhild รอดชีวิตเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์ที่รับใช้พระเจ้า พระเจ้ามอบเกาะแห่งนี้ให้ปกป้องเกาะแห่งนี้ นี่คือหน้าที่ของมังกร เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมังกรจึงถือว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า มังกรก็เลยได้ทำการเลี้ยงดู Brunhild จนเติบโต สั่งสอนให้ Brunhild ได้รับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่ดีงามบนเกาะอีเดนแห่งนี้นะ เป็นเกาะของมังกรจะเรียกว่าอีเดน ซึ่งมันจะมีมังกรหลายตัวและมีหลายเกาะ ซึ่งเกาะเหล่านั้นก็จะเรียกว่าอีเดนหมดนะครับผม ซึ่งที่เกาะแห่งนี้จะมีมังกรสีเงินเป็นผู้ปกครองอยู่ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนอีเดน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือผลไม้ ถ้ามังกรตายไปมันจะโดนเผาผลาญไปพร้อมกับมังกร เป็นขี้เถ้าแห่งอีเดน ซึ่งจริงๆ แล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการบุกในการโจมตีเกาะเนี่ยมันไม่ใช่ขี้เถ้าของอีเดน แต่ว่าเป็นผลไม้แห่งปัญญา แน่นอนว่าคนที่ได้กินผลไม้แห่งปัญญาก็คือ Brunhild การที่เธอได้กิน มันเลยทำให้เธอเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจและสามารถอ่านความรู้สึกของมนุษย์ได้ ซึ่งผลไม้แห่งปัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะให้มนุษย์ทั่วไปได้ไป แต่ว่าตัวของ Brunhild ได้กินเธอก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือ มังกรก็ได้บอกกับว่าการได้รับมอบความรู้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความผิดคือการใช้ความรู้ในทางที่ชั่วร้ายต่างหาก มังกรก็พยายามจะสอน Brunhild นะครับให้เป็นเด็กดีให้เป็นคนดีใช่ไหมให้เป็นคนที่ไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้าย เพราะนี่คือเจตจำนงของพระเจ้า แม้ว่าเขาจะตายไปในวันข้างหน้าใช่ไหมเขาก็อยากให้ Brunhild เนี่ยระลึกถึงตรงนี้ไว้เพื่อที่วันหนึ่งจะได้เข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา เป็นดินแดนที่ทุกสิ่งที่ตายไปแล้วจะได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า อันนี้นี่คือสิ่งที่มังกรพยายามสั่งสอน Brunhild แล้วที่อีเดนนะครับผมมันก็จะมีชื่อเรียกนะ เป็นชื่อเรียกที่เรียกกันก็คือข้ากับเจ้าพูดง่ายๆคือชื่อเนี่ยเป็นสิ่งอุปโลกนะครับผมอันนี้จะเป็น Brunhild ในวัยเด็ก ก่อนที่ได้รับเลือดของมังกรครับเธอก็จะมีผมสีดำใช่ไหมแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยจากเลือดมังกรและกับการกินอาหารในอีเดนนะทำให้เธอมีเส้นผมสีเงินเหมือนกับมังกรตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวของบุญฮิลเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามังกรตัวนี้นะเป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนคนรักพูดง่ายๆคือเธออาจจะรักมังกรสีเงินโดยที่ไม่รู้ตัวแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือวันหนึ่งเนี่ยมันมีกองทัพเรือนะจากอาณาจักรหนึ่งเนี่ยมาบุกโจมตีซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอาณาจักรของเธอแหละแล้วคนที่นำกองทัพก็คือซิกเกอร์เบิร์ดตัวซิกเกอร์เบิร์ดเนี่ยมีนามสกุลว่าซิกฟรีดหรือผู้ฆ่ามังกรจริงๆแล้วเขาก็คือพ่อของบุญฮิล เพียงแต่ว่าตัวของบุญฮิลเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าพ่อมาก่อนคือตัวพ่อของบุญฮิลเนี่ยเป็นผู้ฆ่ามังกร ก็เลยไปฆ่ามังกรตามที่ต่างๆเพื่อที่จะช่วงชิงยังขี้เถ้าแห่งอีเดนเพราะว่าประเทศของซิกเกอร์เบิร์ดเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีทรัพยากรไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลยการที่สามารถเป็นมหาอำนาจได้เพราะอาศัยขี้เถ้าแห่งอีเดนก็เลยทำการบุกโจมตีใช้เรือรบโจมตีนะ แล้วตัวของซิกเกอร์เบิร์ดก็มีบังมุงซึ่งเป็นอาวุธที่พระเจ้าประทานมาตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นปืนใหญ่ใช่ไหมสามารถยิงให้มังกรเสียชีวิตได้ในเวลานั้นเองตัวของบุญฮิลนะครับผมก็ได้ไปปกป้องมังกรเพราะรู้ว่ามังกรกำลังจะตายแต่เธอไม่สามารถปกป้องได้แขนขาดตาเสียหายในขณะที่มังกรเสียชีวิต แล้วก็มองไปเห็นตัวซิกเกอร์เบิร์ดซึ่งเป็นพ่อเธอนะแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหมเธอก็มองไปด้วยความโกรธแค้นแล้วก็อยากจะแก้แค้นมันก็เลยทำให้ตัวของบุญฮิลเนี่ยกินเลือดของมังกรเข้าไป หลังจากกินเลือดของมังกรเข้าไปใช่ไหม มันก็ทำให้สภาพร่างกายเธอดีขึ้นนะแล้วตัวของแซกนะซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเธอเนี่ยก็ได้มาช่วยเธอไว้เพราะเห็นสัญลักษณ์ที่แขนของบุญฮิลเป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลซิกฟรีดมันก็เลยทำให้รู้ว่าเป็นลูกของซิกเกอร์เบิร์ดก็เลยเอากลับไปแต่ตัวซิกเกอร์เบิร์ดเนี่ยรู้แล้วว่าลูกสาวคนนี้คิดจะฆ่าตน ในเวลาที่เขาไปเยี่ยมนะครับผมตัวของบุญฮิลเนี่ยก็แสดงความเป็นปรปักษ์อย่างชัดเจนก็จะมีการฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งแต่ด้วยพลังของบันบุญมันก็เลยทำให้ตัวของบุญฮิลเนี่ยไม่สามารถต่อสู้กับซิกเกอร์เบิร์ดได้นะตัวของบุญฮิลเนี่ยก็เลยอยู่ในสถานที่พยาบาลใช่ไหมภายใต้การดูแลของแซกแซกเนี่ยก็พยายามจะช่วยเหลือเพราะเขาเนี่ยมีความรู้สึกผิดเพราะในอดีตเนี่ยเขาเคยมีคนรักแล้วเพราะความเจ้าชู้ของเขามันเลยทำให้มีผู้หญิงมาแก้แค้นจนกระทั่งเขาต้องสูญเสียคนรักและลูกสาวไปก็เลยมองตัวบุญฮิลเนี่ยเป็นเหมือนลูกสาวนะครับพูดง่ายๆคือเป็นภาพเงาจำแลงซึ่งตรงนี้ตัวของบุญฮิลก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการควบคุมจิตใจของแซกด้วยให้แซกเนี่ยสงสารเธอแซกก็ค่อยๆเข้ามาเยี่ยมบุญฮิลเรื่อยๆใช่ไหม คิดว่าบุญฮิลเนี่ยเปิดใจให้เขาครับมีการเอาหนังสือมีการเอาอะไรมาให้อ่านซึ่งหนังสือที่แซกเอามาให้อ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของลูกสาวหมาป่าที่โดนหมาป่าเลี้ยงแล้วนายพาไปฆ่าแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในสังคมมนุษย์ได้อย่างปกติลืมเลือนความเป็นลูกสาวหมาป่านะครับเป็นคนปกติมันก็เป็นฉากจบที่สุขสันต์แต่ในสายตาของบุญฮิลแล้วมันเป็นเหมือนเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าการที่เด็กสาวลืมเรื่องราวของหมาป่าไปเนี่ยมันทำให้ตัวของหมาป่าเนี่ยน่าจะโศกเศร้านะ ลืมความดีลืมทุกอย่างไปใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดที่บุญฮิลเนี่ยมองแตกต่างจากทุกคนเพราะเธอมองว่านิยายเรื่องนี้มันถูกเขียนเพื่อมนุษย์ใช่ไหม คนก็เลยมองแต่จุดจบของมนุษย์แต่ไม่ได้มองถึงความโศกเศร้าหรือการสูญเสียของฝั่งหมาป่าไปเลยตัวของบุญฮิลก็ได้กลับไปที่ตระกูลแล้วตัวของเธอก็ได้รับเสนอยศร้อยตรีด้วยเพราะว่าเธอเนี่ยมีเลือดมังกรเพื่อง่ายคือจะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็จะมีความสามารถบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมาจากมนุษย์ใช่ไหมเช่นความทนทานอะไรพวกนี้แม่เธอก็ได้รับการวิจัยบางส่วนก็บอกว่าจะให้เธออยู่ในสถาบันวิจัยต่อไปบางส่วนก็ว่าให้เธอเข้ากองทัพซึ่งฝ่ายที่เข้ากองทัพมันชนะมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยสามารถกลับมาเข้ากองทัพได้ แต่ในระหว่างที่บุญฮิลอยู่บ้านนะครับผมเธอก็ได้เจอพี่ชายของเธอพี่ชายเธอมีชื่อว่าซีเกิลตัวของซีเกิลใช่ไหม เขาเป็นลูกที่เหมือนกับมีความรู้สึกว่าพ่อไม่รัก เพราะว่าพ่อเนี่ยไม่อยากให้เขาเป็นทหารเขาก็เลยต้องไต่เต้าในฐานะพลเรือนจนสามารถได้ยศจ่าทหารมาเป็นคนที่สามารถเรียนเก่งที่สุดในรุ่นก็มีความรู้สึกไม่พอใจบุญฮิลเพราะบุญฮิลผงมาปุ๊บก็ได้ยศร้อยตรีเลยเป็นยศที่สูงกว่าเขาเขาเลยท้าต่อสู้กับบุญฮิลนะครับในระหว่างต่อสู้เนี่ยเขาก็พ่ายแพ้บุญฮิลอย่างง่ายดายเพราะว่าบุญฮิลสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วจนสายตาเขามองไม่เห็นบ้าง วันหลังๆเนี่ยเขาเริ่มสามารถจับทางเธอได้คือเริ่มมองเห็นเธอแต่ก็โดนเธอโจมตีจนสลบ แล้วเวลามันก็ผ่านไปจนวันสุดท้ายเนี่ยที่เขาไปขอสู้กับบุญฮิลบุญฮิลก็บอกเอาจริงในระหว่างต่อสู้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวของซีเกิลนะครับหรือตัวพี่ชายเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าบุญฮิลเนี่ยออมมือให้ตลอดและครั้งนี้เธอก็ออมมือให้แน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวของซีเกิลจะแพ้ใช่ไหมมันก็สามารถทำให้ชุดของบุญฮิลเนี่ยเปื้อนได้ก่อนที่วันต่อมาตัวของซีเกิลนะจะไปขอโทษบุญฮิล
เพราะในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเมื่อบุนฮิลรับรู้ว่าซีเกิลเป็นลูกของซิกเกอร์เบิร์ดก็คิดที่จะฆ่าเขาก่อนที่จะรับรู้ว่าซิกเกอร์เบิร์ดก็ไม่ได้สนใจเขาเช่นเดียวกันแล้วบุนฮิลก็ได้บอกว่าเธอไม่ต้องการที่จะช่วงชิงอะไรจากซีเกิลเลย
เธอก็บอกประมาณว่าซีเกิลเนี่ยเป็นคนที่โชคดีกว่าเธอเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นคนที่ถูกช่วงชิงเธอบอกว่าบิดาของเธอถูกฆ่าซึ่งบิดาที่เนี่ยหมายถึงมังกรสีเงินนะครับผมไม่ใช่บิดาที่แท้จริงมันก็เลยทำให้ตัวซีเกิลเนี่ยรู้ว่าบุญฮิลนะเป็นคนที่โศกเศร้าเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่างเขาก็เลยไปขอโทษเธอในวันต่อมาเอาของกินไปให้แล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วนะตัวของบุญฮิลนะไม่ชอบอาหารของมนุษย์เพราะว่าอาหารมนุษย์เนี่ยมันมีการปรุงแต่งอะไรมากเกินไปแล้ววัตถุดิบมันก็ห่วยกว่าที่อีเดนกินไปเธอก็มีความรู้สึกไม่สบายใจไม่ดีใจให้แม่มันก็เลยทำให้ตัวบุญฮิลเนี่ยยกอาหารให้ซีเกิลกินส่วนตัวเธอก็จะกินแค่น้อยๆครับกินแค่ให้มีพลังงานเพื่อพออยู่ได้เท่านั้นอันนี้คือเป็นความรู้สึกนะมันก็เลยทำให้สองคนเริ่มสนิทกันแล้วพอตัวของซีเกิลสนิทกับตัวบุญฮิลใช่ไหมเขาก็ชวนเธอออกไปดูหนังเพราะมันจะเป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้นะเพราะว่าเห็นว่าตัวของบุญฮิลเนี่ยไม่ค่อยชอบมนุษย์ใช่ไหมก็คิดว่าหนังแนวนี้น่าชอบซึ่งตัวของบุญฮิลก็ไปดูนะครับ แล้วก็เรื่องราวก็ผ่านไปทีนี้มันก็ถึงภารกิจที่บุญฮิลต้องไปทำภารกิจที่บุญฮิลได้รับมอบหมายก็คือต้องไปปาฐกถากับกลุ่มไทฟอนกลุ่มไทฟอนเนี่ยเป็นกลุ่มหัวรุนแรงที่มีความศรัทธาต่อมังกรมีความเชื่อว่ามังกรเป็นสาวกของพระเจ้าจะต้องทำการปกป้องมังกร ยุติและห้ามให้ทุกคนต่อสู้กับมังกรพูดง่ายๆคือห้ามลุกลามอีเดน ซึ่งพอบุญฮิลไปปาฐกถาปุ๊บใครๆก็คิดว่ามันจะต้องเกิดการจลาจลคิดว่ากลุ่มไทฟอนจะไม่ยอมรับบุญฮิลผู้เป็นลูกของซิกฟรีดอ้างตัวว่าเป็นบุตรสาวของมังกร อันนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นใช่ไหมแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือตัวของบุญฮิลเนี่ยสามารถทำให้การปาฐกถานี้จบลงกลุ่มไทฟอนเนี่ยสงบแล้วก็ขอบคุณเธอก่อนจะกลับไป ใครๆก็คิดว่าเรื่องมันจบแล้ว แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คืออยู่ๆมันก็มีมังกรสีเงินประมาณ 8 ตัวควบคุมมังกรสีดำนะครับมาโจมตีเมือง ในเวลานั้นเองใช่ไหมตัวของซิลเกิลก็ออกไปต่อสู้แต่เขาไม่สามารถต่อสู้กับมังกรได้ แล้วในขณะที่เขากำลังจะตายใช่ไหมตัวของบุญฮิลก็ได้โผล่มาช่วยนะครับผมซึ่งตัวของซีเกิลเนี่ยก็ขอร้องให้ตัวบุญฮิลช่วยปกป้องเมืองนี้ ตัวของบุญฮิลก็ปกป้องเมืองจนเธอได้รับบาดเจ็บนะครับจนใกล้ตายนะ แล้วตัวของซีเกิลใช่ไหมก็ได้เข้าไปเยี่ยมเธอในโรงพยาบาล ตัวของบุญฮิลก็ได้บอกกับตัวซีเกิลว่าจริงๆแล้วไอ้มังกรที่โจมตีเนี่ยมันคือพวกสาวกของกลุ่มไทฟอนที่อาศัยเกล็ดมังกรนั่นก็คือเกล็ดของตัวเธอนะแปลงเป็นมังกรเพื่อโจมตีเมืองนี้ อันนี้ต้องย้อนความไปนิดนึงนะครับในวัยเด็กเนี่ยตัวของมังกรสีเงินเคยพาตัวบุญฮิลเนี่ยมาที่เมืองเพื่อที่จะให้เธอทดลองใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ แต่ในระหว่างที่พามาใช่ไหมก็จะมีการเอาเกล็ดของตนเองเนี่ยให้บุญฮิลกินทำให้บุญฮิลแปลงเป็นมังกรได้ทำให้เธอรู้ความสามารถนี้ พอบุญฮิลมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองได้ประมาณ 4 วัน เธอเห็นแต่คนต้องการจะฆ่ามังกร คนใช้ประโยชน์จากมังกร เธอก็เลยมีความรู้สึกว่าเธอไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองมนุษย์ได้ เธอก็เลยกลับไปอาศัยอยู่ที่เกาะกับมังกรสีเงินต่อ และทีนี้ด้วยความที่แขนของเธอใช่ไหมมีเกล็ดมังกรใช่ไหมเธอก็ใช้เกล็ดนี้ทำให้พวกกลุ่มไทฟอนแปลงเป็นมังกรและเข้าโจมตีเมืองตามแผนของเธอ จุดประสงค์ของบุญฮิลก็คือเพื่อที่เธอจะปกป้องเมือง กลายเป็นวีรบุรุษของเมือง แล้วเธอก็บอกจุดประสงค์ว่าเพราะต้องการให้ตัวของซิกเกอร์เบิร์ดกลับมา เพราะเธอต้องการฆ่าซิกเกอร์เบิร์ด สิ่งตรงนี้นะครับมันทำให้ซีเกิลได้ยิน แต่ซีเกิลก็ไม่สามารถขัดขวางอะไรได้ เพราะคนหนึ่งก็เป็นเหมือนน้องสาวและเป็นเหมือนเพื่อนสนิทในขณะที่อีกคนเป็นบิดา ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในวัยต่อต้าน แสดงว่าไม่รักบิดาแต่จริงๆเขารักและเคารพบิดามากนะครับผมเขาอยากจะเป็นอย่างบิดา มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถพูดออกไป เขาก็มีเหตุการณ์ที่ชวนบุญฮิลไปนะ เพื่อที่จะให้ตัวของบุญฮิลใช่ไหมเลิกล้มความตั้งใจ ซึ่งตอนแรกบุญฮิลก็จะเลิกล้มนะ แต่อยู่ๆใช่ไหมเธอก็มีความรู้สึกเครียดแค้นขึ้นมา มีความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะปล่อยไว้ได้ใช่ไหมเธอก็มีความรู้สึกว่าเธอจะต้องล้างแค้นให้ได้ ประกอบกับตัวของแซกก็โดนหลอกลวงนะครับผมเพราะว่าตัวของแซกอ่ะก็จะโดนบุญฮิลหลอกลวงใช่ไหมคิดว่าบุญฮิลเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นคนดีใช่ไหมไม่มีความคิดแก้แค้นต่อซิกเกอร์เบิร์ดแล้วใช่ไหมมีการไปพบซิกเกอร์เบิร์ดตัวซิกเกอร์เบิร์ดก็เลยมอบบางมุนให้กับตัวของซิกเกิลนะซึ่งเป็นลูกชาย แล้วก็มีการเล่าถึงสาเหตุว่าทำไมไม่อยากให้ลูกชายเป็นทหาร เพราะว่าจริงๆแล้วการใช้บังมุนนะครับผมมันจะทำให้ร่างกายเสียหาย เพราะบังมุนจริงๆแล้วนะเป็นอาวุธของพระเจ้าที่ใช้ในการฆ่ามังกรตัวแรกก็คือลูซิเฟอร์ที่ทรยศเศษเสี้ยวของสายฟ้าที่พระเจ้าใช้มาใช่ไหมมันก็คือบังมุน มันร่วงหล่นลงมามนุษย์เก็บมาใช้ แล้วก็มีการพัฒนาตัดแต่งพันธุกรรมนะทำให้สายเลือดตระกูลซิกฟรีดสามารถใช้มันได้
แต่การใช้ได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแล้วจะไม่มีผลข้างเคียง อย่างตัวของซิกเกอร์เบิร์ดก็จะมีผลข้างเคียง ก็คือทำให้การพูดจาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหา เขาก็เลยอยากที่จะจัดการมังกรให้หมด ไม่อยากจะให้พวกมังกรเนี่ยมันเหลืออยู่จนถึงรุ่นลูกของเขาพูดง่ายๆคือเขาฝันอยากให้ซิกเกอร์เบิร์ดเนี่ยเป็นคนธรรมดา ไม่ต้องต่อสู้กับมังกร ไม่ต้องรับบังมุนเข้าไป อันนี้เป็นสิ่งที่ซิกเกอร์เบิร์ดคิด พอตัวซิกเกิลได้บังมุนมาเขาก็ไปหาตัวบุนฮิลบอกว่าเขาจะขัดขวางเธอ เธอไม่สามารถฆ่าพ่อหรือฆ่าเขาได้ เพราะว่าเขามีพลังที่สามารถจัดการอีกฝ่ายได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นฉากที่ผมบอกใช่ไหมว่าเป็นฉากที่ตัวของซีเกิลเนี่ยพยายามห้ามบุนฮิลนะครับผมแต่เธอไม่ฟัง เธอก็มีการไปคุยกับตัวของแซกด้วยนะ พยายามหลอกล่อแซกใช่ไหมแซกก็เคยรับปากตัวซิกเกอร์เบิร์ดไปแล้ว เลยบอกว่าเขาไม่สามารถมอบบังมุนให้กับตัวบุนฮิลได้ เพราะว่าเขารับปากกับตัวซิกเกอร์เบิร์ดไปแล้ว ซึ่งตัวของบุนฮิลก็ได้หลอกถามแซกถึงตัวตนที่แท้จริงของบังมุนด้วยนะทำให้เธอรู้ว่ามันเป็นสายฟ้าของพระเจ้าที่ใช้ในการฆ่ามังกร เธอก็เดาได้แล้วว่า เธอไม่สามารถใช้มันได้แน่นอน แล้วเธอก็ไม่มีพลังมากพอที่จะสามารถฆ่าตัวของซิกเกอร์เบิร์ดได้ด้วย มันก็ทำให้ใครๆคิดว่าเธอจะตัดใจในการฆ่าซิกเกอร์เบิร์ดแล้ว แล้วตัวของแซกก็ได้บอกกับบุนฮิลว่า การที่เธอช่วยเมืองไว้ใช่ไหมมันจะทำให้เธอได้เหรียญตา เป็นเหรียญตาที่มีชื่อว่าบันบุนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีการรับเหรียญ ตัวของบุนฮิลที่เป็นคนวางแผนก็สามารถคาดเดาได้ เธอก็เลยขอร้องแซกว่าขอให้คนที่มอบเหรียญตาให้กับเธอเนี่ยเป็นพ่อได้ไหม ซึ่งแซกก็เชื่อถือก็เลยมีการไปบอกตัวซิกเกอร์เบิร์ดให้มามอบเหรียญตา ในพิธีมอบเหรียญใช่ไหมตัวของซิกเกอร์เบิร์ดก็ยังไม่มา แต่เขาไปหาซีเกิลที่อยู่ในกลุ่มประชาชนก่อนนะ บอกให้ตัวของซีเกิลนะรับสืบทอดทุกอย่าง เพราะเขาคงจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ก่อนที่จะไปหาบุนฮิล ซึ่งในพิธีมอบเหรียญนะครับ ตัวของบุนฮิลก็ได้กอดซิกเกอร์เบิร์ดพร้อมกับช่อดอกไม้ใช่ไหมโดยการโอบคอไว้นะ แต่จริงๆแล้วในช่อดอกไม้เนี่ยมันมีระเบิด แต่พอระเบิดเกิดขึ้นมันทำให้ทุกคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยเสียชีวิต ยกเว้นตัวของบุนฮิลกับซิกเกอร์เบิร์ดก่อนที่ทั้งสองจะต่อสู้กัน แล้วบุนฮิลก็บงการให้มังกรสีเงินนะครับโจมตีเมือง เป็นการทำให้ตัวของซีเกิลซึ่งมีบังมุนเนี่ยต้องไปช่วยเหลือผู้คน ไม่สามารถมาขัดขวางการต่อสู้นี้ได้ ในขณะที่ตัวของบุนฮิลก็กลายร่างเป็นมังกรสีเงินต่อสู้กับซิกเกอร์เบิร์ดนะ ซึ่งผลจากการต่อสู้ใช่ไหมมันทำให้ตัวบุนฮิลไม่สามารถต่อสู้ได้ เธอกำลังจะพ่ายแพ้ใช่ไหมแต่ว่าตัวของซีเกิลที่จัดการกับมังกรสีขาวได้เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นลูกสมุนใช่ไหมก็มาหาเห็นพ่อกำลังต่อสู้กับมังกรสีเงิน เขาก็เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรสีเงิน เขาก็คิดที่โจมตี ก็เลยเรียกบันมูลเรียกสายฟ้ามหาศาลเนี่ยลงมาเพื่อที่ฆ่ามังกรสีเงินตัวนั้น ก่อนที่จะเห็นดวงตาของมังกรสีเงิน ปรากฏว่าดวงตาของมังกรสีเงินเนี่ยเป็นสีแดงเหมือนกับดวงตาของบุนฮิลเขาก็เลยจำได้ว่ามันเป็นบุนฮิลที่แปลงร่าง และสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือ ตัวของบุนฮิลเนี่ยจับซิกเกอร์เบิร์ดไว้แล้วก็เอามารับสายฟ้านั้น แต่ด้วยความรุนแรงของสายฟ้านะครับ มันทำให้ทั้งบุนฮิลและซิกเกอร์เบิร์ดเสียชีวิตทั้งคู่
หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลงตัวของซีเกิลนะถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษผู้ฆ่ามังกรก็จริงแต่เขาต้องสูญเสียทั้งพ่อและน้องสาวไปในเวลาเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการจบแล้วเรื่องราวก็จะตัดไปที่ดินแดนแห่งความตายนะเป็นเรื่องราวของบุญฮิวเนี่ยได้พบกับมังกรสีเงินในโลกแห่งความตายอีกครั้งหนึ่งแต่ตัวของเธอที่หลอกลวงผู้คนหลอกลวงทุกสิ่งอย่างเพื่อแก้แค้นใช่ไหมทำให้เธอเนี่ยได้มาพบเขาได้มาเล่าเรื่องความผิดของเธอให้กับเขาฟังก่อนที่เธอจะจากไปเพราะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในกระท่อมหรือเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญานี้ได้นะครับผมมันก็เลยทำให้ทุกคนเศร้านะพูดง่ายๆคือจะเป็นภาพของบุญฮิวที่เดินจากไปท่ามกลางความมืดนะครับผมแต่พอบุญฮิวจากไปใช่ไหมตัวของมังกรสีเงินถึงแม้ว่าจะโกรธแค้นบุญฮิวที่แก้แค้นให้กับเขาทำผิดสัญญาจนไม่สามารถอยู่ดินแดนแห่งพระเจ้าได้แต่เขาก็รักและขอบใจบุญฮิวที่แก้แค้นให้เขาที่ยังระลึกถึงเขาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการจบเรื่องราวของบุญฮิวผู้ฆ่ามังกรนะครับผมส่วนเรื่องสั้นนะในเรื่องสั้นนี้จะบอกว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องสั้นนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยก็จะกล่าวถึงตัวของแซกนะที่หลังจากเหตุการณ์เนี้ย หลังจากที่เขาโดนหลอกใช่ไหมเขาก็เข้าโรงพยาบาลจิตเวชนะครับเพื่อง่ายกลายเป็นผู้ป่วยโรคจิตตอนที่2นี่ก็จะเป็นเรื่องราวในวัยเด็กใช่ไหมตัวของบุญฮิลเนี่ยอาจจะเคยเจอแซกนะครับผมในวัยเด็กตอนที่เขามาอยู่ในเมืองแล้วก็เคยเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็รู้ว่าแซกเนี่ยเป็นคนจิตใจดีคนเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะส่วนตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการกล่าวถึงร่างกายของมูนฮิลนะครับว่าการที่เธอมาอยู่ที่โลกมนุษย์การที่เธอไม่ได้กินอาหารจากอีเดนใช่ไหมมันทำให้เธอค่อยๆตายลงนะครับผมเพราะง่ายคือร่างกายของเธอที่ไม่มีสารอาหารเนี่ยได้แต่รอความตายส่วนด้านหลังนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะจะเป็นภาพกับประวัติตัวละครนะครับก็ถือว่าโอเคนะที่มีนะก็คุ้มนะครับก็จะมีตัว4ตัวนะครับที่เป็นตัวละครหลักๆนะครับผมสำหรับเรื่องบุญฮิลมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับบุญฮิลผู้ฆ่ามังกรนะต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องสั้นนะเล่มเดียวจบนะคิดว่าคงไม่มีต่อแล้วนะเพราะว่าตัวเอกอย่างบุญฮิลก็เสียชีวิตแล้วนะไม่น่าจะมีจับพลัดจับผลูกลับมาเกิดใหม่อะไรบ้างนะคิดว่าไม่มีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องสั้นเรื่องนึงที่อ่านเล่มเดียวจบฉากจบแม้จะเศร้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเอกตายฆ่าพ่อตัวเองเพื่อแก้แค้นให้กับมังกรซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง ในขณะที่ตัวพี่ก็เป็นคนที่ฆ่าพ่อฆ่าน้องสาวประมาณนี้นะครับผมพูดง่ายๆคือเรื่องมันจะออกแนวเศร้าแต่ระหว่างการดำเนินในเรื่องใช่ไหมมันก็ทำให้เราเห็นถึงหลายสิ่งหลายอย่างนะเห็นถึงความจำเป็นของตัวละครตัวของมังกรสีเงินจะเป็นตัวละครที่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าคิดว่าการมีชีวิตอยู่ของมันและการตายของมันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้ามันยอมรับชะตากรรมไม่ได้ตัดพ้อไม่ได้ต่อว่าแค่ดำเนินไปตามบทบาทของตัวเองพอจบลงก็ลงจากเวทีไปในขณะที่ตัวของมุนฮิลต้องยอมรับว่าเธอเป็นคนที่แก้แค้น จากเด็กสาวทั่วไปที่ใสสะอาดบริสุทธิ์พอความตายของมังกรสีเงินปรากฏขึ้นมันก็เลยทำให้เธอแก้แค้นโดยไม่สนใจว่าคนที่แก้แค้นนั้นเป็นบิดาเธอ เพราะเธอรักมังกรสีเงินรักทั้งในฐานะของมังกรและอาจจะในฐานะอื่นด้วยอันนี้คือความรู้สึกของบุญฮิล มันผลักดันทำให้เธอไม่สามารถลืมเลือนมังกรสีเงินได้ไม่สามารถลืมเลือนความแค้นที่มีได้เธอจึงทำทุกสิ่งอย่างเพื่อแก้แค้นแม้รู้ว่าเธอจะไม่ได้เข้าไปในดินแดนแห่งพระเจ้ารู้ว่าเธอจะต้องตกนรกก็ตามอันนี้นี่คือตัวบุญฮิลเธอก็ได้หลอกใช้ตัวพี่ชายของเธอก็คือซีเกิลแล้วเธอก็ได้พูดความจริงกับเขาว่าเธอมีจุดประสงค์อะไรและเธอก็อยากจะขอโทษอยากให้เขาไปห่างๆแต่ว่าตัวของซีเกิลซึ่งไม่พอใจพ่อตัวเองทำไมพ่อไม่อยากให้เป็นทหารเขาก็มีวัยต่อต้านเพราะเขาอยากเป็นทหารอยากเป็นวีรบุรุษอย่างพ่อ แต่พ่อไม่อยากให้เป็นมันก็เลยทำให้ตัวของซีเกิลนะครับไม่พอใจตัวบุญฮิลในช่วงแรก ก่อนที่จะรู้ถึงการสูญเสียของบุญฮิลแล้วก็เปิดใจให้กับบุญฮิลคิดว่าเธอเป็นเหมือนสหายคนหนึ่งสามารถพูดคุยกันได้ และเมื่อรับรู้ถึงวัตถุประสงค์ของบุญฮิลเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะห้ามบุญฮิลแต่ก็ห้ามไม่ได้เพราะเขาไม่มีพลังพอได้พลังมาเขาก็ห้ามเธอแต่ก็ห้ามไม่สำเร็จอีกเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกต่อบุญฮิลนะครับนอกจากในฐานะน้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าบุญฮิลก็เชื่อใจเขาเพราะสามารถเล่าทุกสิ่งอย่างให้เขาฟังเขาก็อยากจะห้ามเธอนะครับ แต่ว่าการห้ามของเขาเนี่ยมันไม่สำเร็จก่อนที่จะไปสู่โศกนาฏกรรมที่เขาโดนบุญฮิลหลอกใช้เพราะบุญฮิลก็เคยบอกเขาแล้วว่าถ้าเขายังอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะต้องเสียใจแน่นอนว่าเขาก็เสียใจเพราะว่าด้วยพลังที่เขาได้มาเขาจึงเป็นคนฆ่าบุญฮิลกับพ่อตัวเองตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะกล่าวถึงก็คือตัวพ่อของบุญฮิลใช่ไหมเป็นคนที่ทำเพื่อชาติทำเพื่อลูกเป็นคนที่รักลูกลูกเนี่ยที่นี่หมายถึงตัวซีเกิลนะไม่ได้หมายถึงตัวบุญฮิลเพราะว่าตัวบุญฮิลเนี่ยมันหายไปชีวิตเขา16ปีหายสาบสูญไป13ปีอ่ะตอน3ขวบกลับมา16ใช่ไหมหายไปช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเกิดมาก็ไม่เคยเจอหน้าอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มีความผูกพันและยิ่งรู้ว่าตัวบุญฮิลจะฆ่าเขาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นมังกรที่ต้องกำจัดทิ้งเขาอยากจะกำจัดมังกรทั้งหมดเพื่อที่จะมอบโลกที่แสนดีให้กับลูกชายเขาลูกชายเขาจะได้ไม่ต้องเป็นทหารไม่ต้องรับสืบทอดอาวุธที่ทำให้ร่างกายผิดปกติอันนี้นี่คือความคิดของตัวพ่อแน่นอนว่าตัวของเขาใช่ไหมก็รู้แล้วว่าบุญฮิลนะซึ่งเป็นลูกสาวของตนจริงๆก็คือเป็นมังกรนะพูดง่ายๆคือเป็นคนที่อาบเลือดมังกรกลายเป็นมังกรไปแล้วมีความคิดที่จะฆ่าเขาในช่วงแรกเขาก็หลีกเลี่ยงพูดง่ายๆคือเขาก็หลีกเลี่ยงไปถึงที่สุดจนสุดท้ายต้องมาเผชิญหน้ากันก็เลยตัดสินใจว่าจะกำจัดตัวของบุญฮิลอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจและก็ได้ขอโทษซีเกิลที่ไม่สามารถฆ่ามังกรได้หมดก่อนที่จะตายอันนี้คือเป็นสิ่งที่คิดตัวละครตัวที่5นะครับผมจริงๆมันก็มี5ตัวนะก็คือตัวของแซกซึ่งจะไม่มีรูปนะตัวของแซกเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่โดนหลอกใช้พูดง่ายๆคือเป็นเพื่อนสนิทของซีเกิลเบิร์ดนะคือพ่อของบุญฮิลก็โดนหลอกใช้เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์โดนบุญฮิลหลอกใช้โดนบุญฮิลกระตุ้นความรู้สึกจนคิดถึงลูกสาวตัวเองที่เสียไปมันก็เลยทำให้โดนบุญฮิลหลอกใช้นะครับสุดท้ายก็เสียสติไปซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกปูพื้นฐานมาให้จบแบบเศร้าๆเพียงแต่ว่าจากคำโปรยนะหรือตัวอย่างที่เราเคยอ่านมาก่อนที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้นะมันจะมีความรู้สึกมันเศร้ากว่านี้นะครับผมแต่พออ่านแล้วเนี่ยมันไม่ได้เศร้าอย่างที่คิด เพราะว่าพ่อของบุญฮิลก็ไม่ได้รักบุญฮิลมันก็เลยไม่มีความรู้สึกตรงนี้นะแค่มีสายเลือดเดียวกันเป็นผู้ให้กำเนิด แต่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วก็พร้อมที่จะฆ่าลูก มันผิดกับจินตนาการตอนแรกต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าจินตนาการตอนแรกที่ผมคิดนะ คิดว่าจะเป็นยุคอัศวิน แต่อันนี้มันเป็นยุคที่มีเทคโนโลยี มีปืนใหญ่ มีเรือเหาะมีเครื่องบินด้วยนะ
มันแตกต่างจากที่คิดไว้ในตอนแรก
ตอนแรกคิดว่าพ่อเนี่ยไปช่วยลูกสาว แล้วก็ฆ่ามังกรแล้วกลับมาแล้วก็รักลูกสาวใช่ไหมแล้วลูกสาวก็ฆ่าพ่อ อันนี้นี่คือเป็นความคิดนะ แล้วก็คิดว่าลูกสาวจะขัดแย้งจะฆ่าพ่อไม่ฆ่าพ่อหรือเปล่า อันนี้คือเป็นจินตนาการก่อนที่จะอ่าน แต่พออ่านแล้วมันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่อย่างที่คิดความเศร้ามันก็เลยลดลง ความกดดันเนี้ยมันไปตกอยู่ที่ตัวของซีเกิลแทน ซึ่งตัวซีเกิลซึ่งเป็นพี่ชาย คือตัวของซีเกิลเนี่ยตกอยู่ในฐานะที่เป็นตรงกลาง คือเขาอยากจะห้ามน้องสาว แต่ก็ไม่มีพลัง และก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของพ่อได้เพราะพูดง่ายๆคือตัวของฮิวกับตัวพ่อเนี่ยคิดจะฆ่ากันอยู่แล้ว อันนี้นี่คือสิ่งที่ซีเกิลรับรู้ มันเลยทำให้เขาเนี่ยตกอยู่ในตรงกลาง อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกฝั่งหนึ่งก็น้องสาวที่คิดว่าเป็นเพื่อนสนิท อีกฝั่งหนึ่งก็คือพ่อที่ตนเองรักและเทิดทูน ถึงแม้ว่าจะแสดงออกว่าไม่รักก็ตาม ตรงนี้มันเลยทำให้เขาโดนกดดันอยู่ตรงนี้ แต่เรื่องเนี่ยมันจะดำเนินโดยตัวของบุนฮิล มันก็เลยทำให้ความกดดันของตัวซีเกิลซึ่งเป็นตัวพี่ชายเนี่ยไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ตัวพ่อเนี่ยก็เหมือนเป็นบอสผ่านมาผ่านไป มันก็เลยไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย มันไม่มีความผูกพันกับตัวบุนฮิล
เพราะว่าตัวละครที่แสดงถึงความรักความผูกพันกับเธอในฐานะลูกสาวมันกลับเป็นซักซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อแทน
ตรงนี้มันก็เลยทำให้คะแนนตรงนี้ drop ลงไปนะครับผม เวลาอ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้โศกเศร้า ถ้าโศกเศร้าจริงก็คือฉากจบสุดท้ายก็คือตัวของบุนฮิลเนี่ยไม่สามารถไปอยู่ดินแดนของพระเจ้าได้ ไม่สามารถอยู่กับมังกรสีเงินที่เธอรักได้ อันนี้โอเคยอมรับว่าอาจจะเศร้าตรงนี้จริง แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าอะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าคนเขียนนะไม่ได้ present อะไรมากมายตรงนี้นะ แค่รู้สึกว่าถึงการพลัดพรากที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเท่านั้น มันก็เลยทำให้รู้สึกค่อนข้างที่จะหม่นหมองหลังจากที่อ่านเรื่องนี้นิดหน่อย แต่ไม่ได้อินหรือไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเก็บไปคิดอะไรมากมาย แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการที่เราอ่านเรื่องนี้ใช่ไหมเราจะติดตามตัวละครอย่างบุนฮิลไป มันก็ทำให้เรานะ รู้สึกเห็นใจเธอในระดับหนึ่ง เข้าใจความรู้สึกของเธอในระดับหนึ่ง ว่าเธออยากแก้แค้นเพราะว่าพ่อของเธอ หรือก็คือตัวซิกเกอร์เบิร์ดใช่ไหมเป็นคนที่พลาดทุกสิ่งอย่างไป มันก็เลยทำให้ตัวของบุนฮิลต้องการแก้แค้น จากโลกที่สวยงาม โลกที่บริสุทธิ์ของเธอใช่ไหมมันโดนทำลาย โดนย้อมด้วยสีแห่งความแค้น มันก็เลยทำให้ตัวของเธอต้องแก้แค้น เพราะว่าสิ่งที่เธอเลือกใช่ไหมมันเป็นมุมมองของคนที่เป็นบุตรสาวของมังกร ถ้าถามผมนะการตั้งชื่อนะครับว่าบุญฮิวผู้ฆ่ามังกรเนี้ยอาจจะผิดนะ เพราะจริงเธอไม่ต้องการฆ่ามังกรนะครับผม แต่การตั้งชื่อแบบนี้มันก็เป็นมุกในการตั้งชื่อนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำให้คนเข้าใจผิดก็ตาม แต่จุดประสงค์จริงๆแล้วของเธอนะไม่ได้ต้องการฆ่ามังกร เธอแค่ต้องการล้างแค้นผู้ฆ่ามังกร มันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้จริงๆ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องเล่มนี้นะครับ พอเรามองผ่านมุมมองของบุญฮิลแล้วใช่ไหม เราก็สามารถเข้าใจความคิดความอ่านของเธอได้ และก็ดำเนินเรื่องไปกับเธอ และก็อยากจะรู้บทสรุปของเรื่องราว แน่นอนว่าเราจะต้องรู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความเศร้านะ แต่ก็แอบหวังลึกนะว่าจะให้ตัวของซีเกิลเนี่ยหยุดได้ แต่ก็ไม่สามารถหยุดได้ แถมที่พีคสุดคือเขาเป็นคนฆ่าทั้งสองคนด้วย ด้วยเพราะหลงกลอุบายของบุญฮิล อันนี้มันเป็นสิ่งที่พีคในตอนท้ายนะ เพราะคิดว่าเรื่องราวนะครับผมตอนแรกผมก็คิดว่าบุญฮิลน่าจะรอด อันนี้ต้องยอมรับนะก่อนที่อ่านคิดว่าบุญฮิลน่าจะรอด ไม่คิดว่าบุญฮิลจะเสียชีวิต มันก็เลยทำให้เราหลังที่อ่านเรื่องนี้ครับมีความรู้สึกหม่นหมองนิดนึงนะ แต่ว่าในระหว่างที่อ่านใช่ไหมเราก็จะลุ้นไปเรื่อยติดตามตัวละครอย่างบุญฮิลไปเรื่อยอยากจะรู้ว่าบทสรุปของเธอเป็นไง มันจะกระตุ้นให้เราอ่านนะครับตอนต่อตอน มีการใส่ตัวละครเข้ามาอย่างซีเกิลเนี่ยเข้ามาเพื่อที่อยู่ทั้งเธอ ทั้งตอนแรกที่เป็นคนที่ขัดแย้ง เป็นคนที่ไม่พอใจบุญฮิลกลายเป็นเพื่อน แล้วก็ต้องการที่จะขัดขวาง ตัวของแซคที่โดนหลอกลวง ตัวของพ่อที่เป็นบอส อันนี้มันเป็นมูลเหตุที่ทำให้เราติดตามจนจบ ต้องยอมรับนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะจบเศร้า ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกหม่นหมองหลังจากที่อ่านจบไปสักพักหนึ่งก็ตาม แต่ rank ที่ผมให้นะครับ เรื่องนี้ผมให้ A นะครับผมสำหรับเรื่องบุญฮิลผู้ฆ่ามังกร ขอบคุณนะครับ สำหรับเรื่องบุญฮิลผู้ฆ่ามังกรนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องสั้นเล่มเดียวจบ อารมณ์โทนของมันนะ จะเป็นโทนที่หม่นหมอง เป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ถูกมังกรเลี้ยงดู แล้วพอมังกรถูกฆ่า เธอต้องการล้างแค้นให้กับมังกร โดยคนที่เธอต้องล้างแค้นก็คือพ่อของตัวเอง ซึ่งตรงนี้นะครับผมมันจะนำไปสู่บทสรุปแห่งความเศร้านะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครสามารถรับเรื่องความเศร้าได้นะ ผมว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องนึงที่มีความสนุก มีความน่าสนใจและชวนติดตามอ่านนะครับ ประกอบกับเล่มเดียวจบไม่ต้องคิดมากนะ อ่านจบแล้วจบเลยนะครับ คือถึงแม้จะหม่นหมองนิดนึงจากความเศร้า แต่มันก็มีความสุขในความเศร้านะครับผมขอบคุณนะครับ